ลุ่มสาระจะเป็นคนคุมทุกอย่าง โดยเฉพาะอีกนี้ประมาณ สอง เดือนเขตทางเขตพื้นที่การศึกษาเขตสองจะตามเรื่องรายงานพัสดุประจำปี ซึ่งปกติเนี่ย จะเป็นพัสดุทำอย่างเดียวผมไม่ให้ทำอย่างเดียวแล้ว เพราะว่าเรามีพัสดุกลุ่มสาระ หน้าที่ของพัสดุกลุ่มสาระคือเช็คครุภัณฑ์พัสดุแม้กระทั่งงบต่างๆของเขาเนี่ยเขาจะมีในมือ พอถึงเวลาจะรายงานพัสดุประจำปี ผมไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ละกลุ่มสาระผมออกคำสั่งปุ๊บแต่ละกลุ่มสาระพัสดุกลุ่มส่งงานมาให้ผม ผมก็รายงานเขตทันทีนี่จะเป็นโมเดลของเราเป็นการกระจายอำนาจสร้างความไว้ใจกันครับ แต่ว่าทางการเงินเราก็จะมี ช่วยๆกันนะครับ เอกสาร เพราะว่าก่อนจะไปถึงการเงินเนี่ยผมต้องทำให้มันถูกต้อง เพราะถ้าไปถึงการเงินแล้วไม่ถูกต้องตีกลับมา เรียกผู้ประกอบการมาเซ็นอีกมันจะวุ่นวาย เพราะพัสดุเอกสารต้องเป๊ะก่อนเพื่อไปถึงการเงินนี่คือโมเดลอันที่ต่อมาของของพัสดุเรา ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ